พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้พระเยซูเจ้าตรัสถึงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานที่ใกล้เข้ามาให้บรรดาศิษย์รับรู้อีกครั้ง หลังจากที่พระองค์ได้ถามเขาทั้งหลายว่า ประชาชนและพวกเขาคิดว่าพระองค์เป็นใคร ซึ่งในครั้งนั้น พระองค์ไม่ได้บอกเพียงเรื่องการสิ้นพระชนม์ แต่ตรัสถึงการกลับคืนชีพด้วย เพื่อพวกเขาจะได้ไม่โศกเศร้า แต่เขาทั้งหลายกลับไม่ได้รับรู้อะไรในพระดำรัสของพระองค์เลย เรื่องนี้จึงสะท้อนถึงความมืดบอดของพวกเขา และที่สำคัญพวกเขายังแสดงออกเหมือนกับไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เอาใจใส่อย่างแท้จริง ถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงเป็น รวมทั้งไม่สามารถมองถึงกิจการอันสำคัญของพระองค์ด้วย คริสตชนจึงต้องระวังการดำเนินชีวิตของตนอย่าให้เป็นเช่นนี้ เพราะในพระวรสารวันนี้ยังทำให้เห็นว่า นอกจากจะไม่พยายามเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจแล้ว บรรดาศิษย์ซึ่งเป็นถึงอัครสาวก ยังมีการถกเถียงกันเกี่ยวกับการเป็นใหญ่ของตนอีกด้วย พระเยซูเจ้าจึงสั่งสอนให้รู้ว่า ผู้ที่สุภาพถ่อมตน ปฏิเสธตนเองหรือเสียสละมากที่สุดเท่านั้น จึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่สำหรับพระเจ้าได้ ซึ่งนี่คือการมีลักษณะคล้ายกับพระคริสตเจ้าให้มากที่สุดนั่นเอง คริสตชนได้เห็นตัวอย่างจากพระเยซูเจ้าแล้วว่า พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในการรับใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยความสุภาพอ่อนโยน พระองค์ทรงจูงเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนท่ามกลางพวกเขา เพื่อสอนว่าการเปิดใจให้เป็นดังเด็กเล็กๆที่พร้อมจะน้อมรับทุกสิ่ง ตอบรับจิตอารมณ์แห่งความสุภาพถ่อมตนเท่านั้น จึงจะเป็นผู้ที่น้อมรับพระเยซูเจ้า และติดตามเป็นศิษย์พระองค์อย่างแท้จริง เพราะลักษณะเช่นนี้ คือการน้อมรับและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้ทรงส่งพระเยซูเจ้ามา คริสตชนทุกคนต้องไตร่ตรองว่า เรากำลังเป็นคริสตชนตามแบบอย่างความนอบน้อมถ่อมตนของพระเยซูเจ้า ผู้มาเพื่อรับใช้เราแล้วหรือยัง เพราะหนังสือปรีชาญาณได้กล่าวถึงการดำเนินชีวิตของผู้มีคุณธรรม ที่ต้องเผชิญกับการเบียดเบียน แต่พวกเขายังคงดำเนินชีวิตเพื่อรับใช้ และเป็นแบบอย่างของการต้องเผชิญความทุกข์ทรมาน ชีวิตคริสตชนจึงต้องรู้จักการเสียสละ รักและรับใช้อย่างชอบธรรม ไม่เป็นอย่างคนอธรรมที่คิดร้าย และมัวเสียเวลาไปกับการอิจฉาและแก่งแย่ง ที่นำสู่ความวุ่นวายและความชั่วร้ายนานาชนิด คริสตชนจะสามารถทำสิ่งที่ดีงามได้อาศัยปรีชาญาณจากพระเจ้า เราจึงต้องวอนขอปรีชาญาณจากพระเจ้า เพราะปรีชาญาณจากพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยให้เราสุภาพนบนอบ หมดสิ้นความอิจฉาริษยาและเห็นแก่ตัว ที่จะทำให้โลกไม่ต้องเป็นเหมือนเช่นทุกวันนี้ ดังที่นักบุญยากอบสอนว่า จงดำเนินชีวิตที่มีความเฉลียวฉลาดที่มาจากเบื้องบน และนำสู่สันติ อาศัยความอ่อนโยน นอบน้อม เพื่อจะมีชีวิตรับผลอย่างดีงาม ดังนั้นคริสตชนจึงต้องดำเนินชีวิตอย่างพระเยซูเจ้า และดำรงอยู่ในพระองค์อย่างมั่นคง เพื่อเราจะรับผลเหมือนเพลงสดุดีที่ว่า พระเจ้าจะทรงเป็นผู้ช่วยให้รอดพ้นอันตราย และนำให้พบความยินดีหรรษาในพระเมตตา วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดนำเราให้ได้ดำเนินชีวิตที่มีความชอบธรรม เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและเก็บเกี่ยวผลที่ดีงาม
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักถึงแล้วนั้น ทั้งชีวา หันรักบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด